บางครั้งมันเป็นการดีที่สุดนะครับที่จะปล่อยให้ฝีเท้าพูดแทนทุกอย่างของตัวเองเช่นคริสเตียโน่ โรนัลโด เนย์มาร์หรือปัจจุบันแบบล่าสุดอย่างมาร์ค กูกูเรย่าที่ต่างพูดในสิ่งที่บางครั้งก็หวนกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างฉับพลันโดยทั่วไปแล้วในการนักเตะมักจะมีวิธีการรับมือกับสื่อได้ดีผ่านการสัมภาษณ์ที่บางครั้งก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่ามันค่อนข้างจะน่าเบื่อจำเจเหมือนพวกเขามีสคริปต์ติดตัวอยู่ทุกครั้งแต่ก็มีบางทีเหมือนกันในการที่พวกเขาก็พูดในสิ่งที่อยากพูดมากเกินไปจนต้องมาเสียใจทีหลังวันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะพาไปดูเคสตัวอย่าง4นักเตะที่คำพูดของเขานั้นกลับมาทำร้ายตัวเอง มาร์ค กูกูเรย่า เราคงพูดได้ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมว่าเกมที่เชลซีกับแมนซิตี้นั้นมันจะลงเอยแบบนี้และหนึ่งในประเด็นนั้นก็คือมาร์ค กูกูเรย่าที่นำไปเมาร้องเพลงในงานฉลองแชมป์ทีมชาติสเปนโดยมีเนื้อหาใจความว่าอันนี้เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวทำซับให้นะ
Cucurella se come una paella. Cucurella se bebe una estrella. Jala, tiembla, que viene Cucurella. Jala, tiembla, toma una galleta.
ใช่ครับสิ่งนี้จิกฝังใจแฟนบอลเป็นอย่างมากและเฝ้ารอดูว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในเกมซึ่งมันก็ดันเกิดขึ้นจริงนะครับเมื่อเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์นั้นทำประตูได้โดยที่กูกูเรย่านั้นอยู่ห่างจากสถานการณ์นั้นไม่ถึงเมตรทำให้คนทั้งโซเชียลแซวกันว่าเอ๊ะวันนี้พี่มาร์คขอร้องเพลงหรืออย่างนะก่อนที่สุดท้ายทีมจะแพ้ไป 0-2 คาบ้านนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกส่วนเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ก็ตอบถึงประเด็นนี้อย่างน่ารักหลังเกมนะครับกูกูเรย่าเป็นคนที่ฮามากนะครับซีซั่นก่อนเขายังแลกเสื้อกับผมอยู่เลยและมาซีซั่นนี้เขาก็ร้องเพลงถึงผมเลยครับ มิคาอิล อันโตนิโอ ในแง่หนึ่งมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากนะครับที่เราสามารถรับฟังความเห็นที่ไม่ผ่านการกรองจากนักฟุตบอลอาชีพบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและพอดแคสต์ในแง่หนึ่งคุณลองนึกภาพความผิดหวังของผู้จัดการทีมที่รู้ว่าพวกเขานั้นได้ปล่อยให้นักเตะพูดจาไร้สาระออกสื่อดูสิอันโตนิโอไม่กลัวที่จะแสดงความคิดเห็นของเขาในพอดแคสต์ Footballer Football ซึ่งมีคาร์ลาวิลสันกองหน้าของนิวคาสเซิลเป็นแขกรับเชิญในวันนั้นด้วยรู้ไหมผมคิดว่าเราน่าจะจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับสูงกว่าลิเวอร์พูลอันโตนิโอกล่าวในเดือนกันยายนปี 2023 หลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นักผมจะพูดตรงนี้เลยนะว่าผมได้ดูเกมนั้นเพราะมันเป็นก่อนเกมของเราและวูฟน่าจะทำได้มากกว่านั้นอีกพวกเขามีโอกาสหลายครั้งเลยทีเดียวฉะนั้นเราก็น่าจะมีโอกาสในสุดสัปดาห์นี้และเก็บ3แต้มจากพวกเขาเราทำได้แน่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ชนะเวสต์แฮมได้สำเร็จด้วยสกอร์ 3-1 และจบฤดูกาลด้วยอันดับ 3 โดยก่อนหน้านี้พวกเขาเคยถึงขั้นไปถึงอยู่ในจุดที่ลุ้นแชมป์และรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกจนถึงเดือนเมษายนซะด้วยนะครับฤดูกาลสุดท้ายของคล็อปจบลงด้วยอันดับ3นะครับอยู่เหนือกว่าเวสต์แฮม6อันดับนำแต้มห่างมากถึง30คะแนนเลยทีเดียว เนย์มาร์ แม้มันจะดูไม่แน่นอนในตอนที่เขาพูดแต่เนย์มาร์ก็มีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการประเมินลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปต่ำเกินไปในปี 2018 ใครจะคว้าแชมป์เหรอโหเป็นคำถามที่ตอบยากจังเนย์มาร์ตอบเมื่อถูกขอให้ทำนายผลพรีเมียร์ลีกก่อนฤดูกาล 2018-2019 มันยากมากยากมากจริงๆอ่ะแต่แมนซิตี้น่าจะคว้าแชมป์ได้อันดับ2คือแมนยูอันดับ3คือเชลซีและอันดับ4คือท็อตแนมมันไม่น่าจะใช่ลิเวอร์พูลแน่ๆแข้งชาวบราซิลย้ำเมื่อถูกถามจี้ไปที่ลิเวอร์พูลซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่แฟนบอลจับจ้องเป็นอย่างมากนะครับเพราะเนื่องจากหงแดงของเจอร์เก้นคล็อปจบอันดับ2ในแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนเอาจริงๆมันก็ยุติธรรมนะครับถ้าสิ่งที่เนย์มาร์คาดเดามันจะผิดถนัดแม้มันจะมีถูกอยู่อย่างหนึ่งก็คือแมนซิตี้เป็นแชมป์ในซีซั่น 2018-2019 แต่กว่าจะได้แชมป์นั้นมานะครับทัพเรือใบสีฟ้าต้องสู้กับลิเวอร์พูลจนถึงเกมสุดท้ายซิตี้เก็บได้ 98 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลตามมาห่างแค่คะแนนเดียวที่ 97 ทัพหงแดงมีแต้มมากกว่าเชลซี 25 คะแนนมากกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ 26 คะแนนและมากกว่าแมนยูไนเต็ดซึ่งเนย์มาร์เคยคาดเอาไว้ว่าจะจบอันดับ 2 ถึง 31 คะแนนขณะเดียวกันนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลก็เอาชนะเปแอสเชของเนย์มาร์ได้ในรอบแบ่งกลุ่มและจบด้วยการเป็นเจ้ายุโรปในเวลาต่อมาส่วนเปแอสเชนั้นตกรอบด้วยน้ำมือของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้าย
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
แจ็ค กรีลิช เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสโมสรคงความดันขึ้นและไมเกรนถามหานะครับเมื่อเห็นชายที่ชื่อแจ็คถือเบียร์อยู่ข้างหนึ่งขณะที่ถือไมค์อยู่อีกข้างหนึ่งกูกูเรย่าไม่ใช่คนเดียวที่พูดอะไรไม่ทันคิดตอนที่มีสติเมาไม้ย้อนกลับไปในปี 2022 นะครับแจ็ค กรีลิชเคยพูดติดฮานถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างริยาดมาเรสเอาไว้ว่านายแม่งเล่นเหมือนอัลเมรอนเลยว่ะเป็นการเหน็บแนมประมาณว่าเล่นไม่ดีนะครับเพราะช่วงนั้นอัลมิรอนไม่ได้มีช่วงเวลาที่ดีนะกับนิวคาสเซิลบางครั้งผมก็ทำเรื่องโง่ๆอยู่บ้างผมเสียใจที่พูดแบบนั้นไปนะครับผมได้มาเห็นคลิปนั้นหลังจากไปพักร้อนที่อีบิซ่าคลิปนั้นเป็นไวรัลเลยอะสิ่งที่ตอกย้ำแจ็คเข้าไปอีกก็คืออัลมิรอนทำผลงานได้ดีเด็ดดวงกับนิวคาสเซิลเป็นอย่างมากในซีซั่นถัดมานะครับแถมยังได้รับการเสนอชื่อเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมอีกต่างหากและมีบทบาทสำคัญที่ช่วยทีมก้าวไปคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จก่อนที่แข้งปารากวัยจะตอบถึงประเด็นนี้อย่างน่ารักเอาไว้ว่าแจ็คเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมครับและผมก็ขอให้เขาโชคดีเหมือนเช่นเคยความสำเร็จของผมมาจากการทำงานอย่างหนักหนักมากและมากขึ้นไปอีก แถมคริสเตียโน่ โรนัลโด อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ยาวนานอะไรมากนักและอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่แต่ก็เป็นเรื่องที่ขำขันดีนะครับมองซะว่าเป็นเรื่องขำขันแล้วกันนะแต่มันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้นะครับในรายการซาอุดิซูเปอร์คัพรอบรองชนะเลิศนะครับระหว่างอัลทาวอนกับอัลนาเซอร์ของคริสเตียโน่ โรนัลโดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2024 ที่ผ่านมาเมื่อเข้าสู่นาทีที่ 11 นะครับคริสเตียโน่ โรนัลโดได้ลองยิงฟรีคิกระยะน่ารักน่าลุ้นนะครับโดยมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งได้อ่านปากของคริสเตียโน่ โรนัลโดก่อนจะยิงฟรีคิกนั้นว่าอูโซยูเมโยแปลเป็นภาษาไทยว่าฉันคือที่สุดในบริบทของโรนัลโดก็จะประมาณว่าเขาต้องการจะปลุกใจตัวเองก่อนยิงอะไรประมาณนั้นแหละครับแต่นี่จานะครับลูกยิงของคริสเตียโน่ โรนัลโดพุ่งเหินข้ามคานไปแบบไม่มีลุ้นแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมายิงประตูให้ทีมชนะอัลทาวอนได้อยู่ดีฉะนั้นนะครับการปลุกใจเป็นเรื่องปกติของนักฟุตบอลและมันยิ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับโรนัลโดเพียงแต่จังหวะมันนรกไปหน่อยก็เท่านั้นเองนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax